<coughs> มาวันนี้เดี๋ยวผมจะมาสอนหาเหรียญใน อันนี้นะ หาเหรียญตัวนี้เนี่ย หาง่าย ข้อมูลนี้เลย หาง่ายจะตายเหรียญในนี้น่ะ เดี๋ยวผมสอนหา มา อันนี้มันให้อะไร ชนะการแข่งขัน ไม่ยากไม่ยาก โอ้ยลมแรงจังวะ ผมว่าผมน่าจะตามไม่ทันนะ ผมต้องตัดไอ้ที่หนึ่งให้ได้ เออ ไอ้ มาดิ เออ เรียบร้อยภารกิจ นี่นะทุกคน เนี่ยโฆษณาทุกคนต้องดูโฆษณา เดี๋ยวผมไปดูโฆษณาก่อน โอเคแล้วผมก็ได้ดูโฆษณาจบไปที่เรียบร้อยนะทุกคน เดี๋ยวมันก็จะ อันนี้เหรียญให้เรา ผมได้มาหนึ่งหมื่นเหรียญเนาะ อืม ก็ถือว่าได้อยู่ นี่นะทุกคนวิธีการหาเหรียญก็ประมาณนี้ ได้ง่ายๆเองแค่เราทำภารกิจให้ผ่านมันก็ไม่ได้ยากอะไร โอเคเดี๋ยวผมไปเล่นอีก อีกตาหนึ่งให้ดู ภารกิจด่านนี้ก็ <coughs> มี แป๊บนึง เฮ้ยมันลมแรงจังวะ แป๊บนึง ผมดูภารกิจก่อน เอาชนะแล้วก็ไดโต ไดโตเฟอร์เฟกเหรอ แล้วก็สอดเวฟสอง อันนี้มันคืออะไรเนี่ย เอาทีละอย่างไปทุกคน อืม ตัดได้ตัดไปเลยนะ ไอ้คันไหนที่มันนำเราอยู่อะ เฮ้ย รอบนี้มันเปลี่ยนทางใหม่วะ นี่ ตัดไปเลยทุกคน มันจะได้ไม่ต้องมาเป็นไม้เบื่อไม้เมาเรา โอ้ย ผมลงผิด ผมลงผิดท่าว่ะ โห แล้วฝนก็ตกด้วย แล้วลมก็แรงด้วย เอาแล้วผมนำแล้ว พวกเขาน่าจะตามผมยากอยู่ นี่นะเรียบร้อย อืม ผมทำภารกิจผ่านแค่อันเดียวนะ สอดเวฟผมก็ไม่ได้เลย มาดูกันว่าผมจะได้เหรียญเท่าไหร่ ผมได้เหรียญสามพัน แล้วค่าโฆษณาผมได้มา หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน โอเคแล้วผมก็ได้ดูโฆษณาจบไปที่เรียบร้อยนะ ผมได้มาประมาณหมื่นกว่า ไอ้ ไอ้เหรียญ ไอ้เหรียญนี้มันสามารถเอามาซื้อรถได้นะ เนี่ย กดมามุม กดเข้าไปที่ร้านค้าเนี่ย แล้วก็กดมามุมซ้าย มันจะมีขีดสามขีดอยู่ตรงนี้ กดเข้ามาแล้วก็กดไปที่ร้านค้าเนี่ย นี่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  เนี่ย เออ เนี่ย เราสามารถมาซื้อได้เนี่ย เอาเป็นอัพเป็นการ์ด ถ้า ถ้าการ์ดเต็มมันก็จะได้เนาะ อันนี้ผมอัพเต็มหมดแล้วเนาะ และรถพวกนี้ผมก็ยังไม่ได้ ก็มีประมาณนี้นะ เดี๋ยวผมจะไปเล่นภารกิจให้มันผ่านดีกว่า แป๊บนึง เดี๋ยวผมอ่านภารกิจก่อน ไอตัวนี้มันใช้ไดโนอันเนี้ย เป็นสีฟ้าเหรอ เรื่องแสงขึ้น อ๋อ อันนี้มันให้ใช้เป็นสองครั้งแล้วก็สอดเวฟสองครั้ง เดี๋ยวผมไปเล่นให้ดู ภารกิจมันก็ทำไม่ได้ยากนะทุกคน มา มันจะซักแค่ไหนกันวะ เราทำไปที ไปทีละอย่างก็ได้เนาะ ถ้าเราจำไม่ได้ มันก็จะมีให้เราอ่านภารกิจมันก็จะบอกว่าเราต้องทำอะไรบ้าง นี่ฮะ อืม อันนี้คือสอดเวฟนะ โห ผมไม่ได้หรอก ผมไม่ทัน นี่ อันนี้คือสอดเวฟ ผมได้สองแล้ว แล้วก็เหลือแค่ไอ้สีฟ้าอันหนึ่ง ปึ๊บ เออ เรียบร้อยครับ ผมผ่านภารกิจเป็นที่เรียบร้อย แล้วก็เอาแชมป์มาด้วย วู้ชนะเรียบร้อยทุกคน ภารกิจผ่าน และถ้าเราทำผ่านทั้งสามอันนะ มันจะได้ตังค์เยอะมากเนาะ เห็นไหม ผมได้เหรียญมาสองหมื่นเลย การดูโฆษณาทุกคน เรียบร้อยผมดูโฆษณาเสร็จแล้ว ผมก็จะได้มาที่ สองหมื่นนะ เออ ก็จะมีประมาณนี้นะทุกคน ผมว่าผมจะ ผมจะเล่นให้มันผ่าน ผมจะเล่นไปถึงเนี่ย เล่นมาเรื่อยๆ เล่นให้มันจบซีซั่นมันเนาะ มันจะได้อันนั้นเยอะๆ ผม ตอนนี้ผมก็เก็บ เก็บเหรียญอยู่ เพื่อจะมาอัพรถเนาะทุกคน ถ้าอยากให้ผมบอกอะไรก็คอมเมนต์มาได้เลย ไม่รู้ว่าคลิปหน้าจะเป็นยังไง เดี๋ยวผมจะมา หาเทคนิคดีๆมาบอกเนาะ สำหรับใครไม่รู้ว่าต้องซื้อรถที่ไหน ต้องอัพ อัพรถยังไงแบบนี้ เดี๋ยวผมจะมาบอก หาโทเค็นยังไง หาการ์ดยังไง โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ก็บายบายครับผม ฝนตกครับ เสียงมันดังเกิน